ใครถือก่อน
อ่า
อ่ามา
เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวสวมให้ไม่เจ้าบ่าวสวมให้เจ้าสาวก่อน
อ่า
เออ
อ่ากล้องช่างภาพกล้อง
บอบอสวมนิ้วนาง นิ้วนาง นิ้วนางข้างซ้าย นิ้วนางข้างซ้าย นิ้วนางข้างข้างซ้าย
กล้องอยู่นี่นะโยมนะกล้องอยู่ฝั่งนี้
เอาเห็นกล้องไหม
อ๋อโยมเจ้าบ่าวหันมาฝั่งนี้หน่อยนึงเจ้าบ่าวทางนี้เออ
มองกล้องค่ะ
อ่าเจ้าบ่าวหันทางนี้ตรงนี้
โอ้ยเห็นหูมาแล้ว
อ่าเจ้าสาวสวมให้เจ้าบ่าว อ่ากล้องนู้นด้วยกล้องนี้ด้วยหันไปหลายอันตอนนี้มีหลายช่อง อ่านะ กล้องนู้นก่อนเสร็จแล้วหันมากล้องนี้อ่า เอาแล้วสวมเสร็จเรียบร้อยแล้วสวมเลย สาธ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนุนี้คุณผู้ชมกำลังติดตามนะคะ
อ่าเจริญพรเข้าสู่พิธีบายศรีสู่ขวัญ
ก็ วัดไทยสุชาดานะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่เลือกสถานที่เป็นมงคลนะคะ มาทำพิธีบายศรีสู่ขวัญนะคะ โดยเดี๋ยวมาฟังคุณพี่ลำไยจะเป็นพราหมณ์นะคะ เป็นแบบสไตล์ทาง เอ่อ
เริ่มเลยเริ่มเลย
อีสานนะคะ
เจ้าสาว เจ้าสาวเจ้าบ่าวประนมมือขึ้นเด้อตั้งอกตั้งใจเด้อแบบที่นี่ว่ามันเฮ็ดเล่นๆเฮ็ดอีหลีเด้
จุดเทียนก่อนบ่
เออเทียนจุด ไปพี่ไปเอาเทียนไปจุดข้างบนให้หนูหน่อย ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าบ่าวเจ้าสาว ถือไว้ถือไว้ถ้ากล้อง
ต้องต้องบอกช่วยกันไง ลืมหลายหน้าที่ลืม
อ่ะยืนขึ้นยืนเท้าขึ้นแล้วจุดพร้อมกัน ช้าๆ
อธิษฐานเอาเด้อ อธิษฐานเอาเด้อ
พระนะฟังอยู่เฉยๆตั้งอกตั้งใจเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สาธุทุปฏิปะคันธมลาอันนิติละคัง ปะโพภะปุปุปัง สุขันธังวะลังปูเชมาชิเนกันตะ วาสิติกะ ปะโค ติโยอภิ รูโปมหาปัญโยปุระปัญโย กาเลนโดปีตกะ เตยังนิพพายัง ปารมังสุขัง พุทธบูชา มหาเตขะวันตา ธรรมบูชา มหาปัญญา สังฆบูชา มหาโพธวันตา ตินัง รัตนานัง วรังปูเชมะยังยัง ขานาปะตัง ยา ติมิขัง มิลาสัทธาปิโย สัพพทาปูชิโตโหติ สัพพะโสภีภวันตุเต สาธุ
สาธุ สาธุ
สักเค กาเม จารูเป สิริสิขารตเตจันทิเลเค วิมา เน ทีเประเท จาคาเม ตรุวนาคะ หาเค เนเคหาวันทุม หิเคเต รุมาจยันตุเทวา สารธาระ วิสเม ยักขคันธาพนาคา ติสันตาสันติเกยัง มุนิวรวัจนังสาธโมเม สุนัน ตุ ธัมมสวนการโร อายัมพทันตา ธัมมสวนการโร อายัมพทัน ตา ธัมมสวนการโร อายัมพทัน ตา บาดนี้สิเป็นการวิดไฟเด้อ <coughs> อ่ะพี่ถือขึ้นเดี๋ยวช่วยวิดใส่มือให้สามคนด้วยนะ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวรวมถึงเจ้าภาพวันเกิดได้เข้ามาใกล้ๆก็ได้เจ้าค่ะ
นายเจ้าบ่าวเจ้าสาว สาธุเด้อสาธุเด้อน้ำอันนี้ได้ชื่อว่าน้ำอมฤตประสิทธิ์จากพระสงฆ์ข้าเจ้า เก้าพระสงฆ์ท่านก็ได้ทรงพระพุทธมนต์ธรรม พระคำธรรมสอนใส่น้ำอันนี้จึงได้ชื่อว่าน้ำอมฤตผู้พระเจ้าให้ข้าวิทย์ข้าจึงได้วิทย์ญาพระเจ้าให้ข้าพายข้าจึงได้พายพายไปให้ผีให้ ผีเสื้อให้ปลา ปูปลาข้าก็ให้มากินเสียมื้อนี้ พายไปผีเสื้อน้ำอยู่ป่าผู้ก็ให้มากินเสียมื้อนี้พายไปผู้เทวดาอยู่เขาไม่ก็ให้มากินเสีย เมื่อวิทย์พายหลายน้ำ อมฤตก็บ่มากนำอมฤตแตกพากออกจากกันพันธุลีกันไปทุกแห่งแบ่งกันไปทุกฝ่ายย้ายกันไปทุกธรรมทุกกรรมเม็ดหนึ่งตกไป กรรมทางอีสานวังอยู่ขอให้เจ้านี่จงมีบริวารพำพร้อมโอมอ่อนน้อมขวัญเขานำมาเม็ดหนึ่งตกไปกำบูรพาตะวันออกบอกให้ว่าให้เจ้านี่จงมีสติและปัญญา เหมือนพระเจ้า มโหสถ ให้เจ้ามีใจอดใจเพียรเหมือนพระเจ้า เตมี เม็ดหนึ่งตกไปกำข้าดานีพื้นนี้ขอให้เจ้าจงมีเคหาสถานอันใหญ่กว้าง เด้อสาธุ
สาธ
สาธุ
อาผูกุแขนหยิบเอาฝ้ายผูกแขนไปวางให้ อืมจ้ะ ให้เพื่อนผูกว่าผูก อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เดี๋ยวเพื่อนผูกทีหลังเนาะเพราะว่าเวลาน้อย
ผูกที่หลัง อ่า
เฉพาะ
อ่านะ ข้างซ้าย
แล้วก็ ต่อไปก็จะผูกจากพระสงฆ์ด้วย
ข้างซ้าย สาธุเด้อฝ่ายเสอันนี้แม่นฝ่ายพระพรหมพระบรมมหาราชเครือเขาขาด อ่าก่อนลงมามีคาถาพระอุปคุตอยู่น้ำ มีคามีคาถายอดพระธรรมดาครบถ้วน พญาอินทร์ล้วนทรงตวนลงมา หาทรงลงมาให้ลูกว่าให้ผูกเอาเอาขวัญว่าอยู่สมควรผูกไว้ให้เป็นใหญ่ในโลกา วันเข้ามาผูกแขนคอ ผูกเอาไว้เนาะคุณเฮียนให้เจ้าใส่ปานเดือนยามีเมฆ ให้เป็นเอกในเมืองคนอย่ายากจน อีกยาอดอยากยามเจ้าปากมีคนถามผิวพรรณงามผุดพองใส สีใสอ่องตองดังท้องท้ายามไปมาอย่าอึดดาย ตัวละยายสมดังพระยาคัดสร้างสารกับทั้งบริวาร พ่อหมื่นให้ลุ่นลืนคนทั้งหลาย มีหญิงชายอันคอยขามี สร้างมาตูงามมีคนหามแห่แหน ให้เจ้าดีกว่าพ่อกว่าแม่ทั้งหลายมีของขายให้เต็มบ้านมีอยู่ห่านเนื้องน้องมีหน้าท้องและหน้าห่วยมีคนสวยการงานอายุนาอายุยืนนานปานพระทุมมา และนางวิสาขาสูเกิดแสนประเสริฐดังนางบุษดีมีขันดีดังพระเมพระเตมีใบ ให้เจ้าใหญ่ดังพระอินทร์ พระอินทร์วรยูเข้าไก่ศาสตร์งามมองอาจดังพระนารายณ์ บ่มีไผมาทอคือนางนอสีดา มีปัญญาดังสีปราด ให้ฉลาด ดังสีธนนชัยคิดอันใดให้เจ้าได้ดังคำมักคำปรารถนา มะอาอุมหาอุอุอะมะนะชาลิสีติ
สา
สาธุ สา
ธ
ธุ สุาธุ วันโนสุขังพลังส
ส
สาธ
าธุ
าธุ
ป้อนไข่ป้อนข้าวกับไข่ เอาสั้นๆจ่อๆ
คน
โอ้ยแม่ข่อยคอกับว่าคอ
นานๆจะได้มีพิธีแบบนี้นะมันก็เลย
คอได้คอดีคอเป็นแม่
เอา
เอาค้อนตะปูไหม
ป้อนไข่เนาะป้อนไข่มงคลเนาะ เออ
โอ้ย
ก็เป็นพิธีบายศรีสู่ขวัญนะคะ ตามประเพณีของชาวอีสาน ก็
ส่วนญาติมิตรพี่น้องที่จะผูกข้อไม้ข้อมือให้กับคู่บ่าวสาวแล้วก็
โดยคุณพี่ลำไยนะคะก็เป็นอันเสร็จ เรียบร้อยนะคะ
บนขันทองในวันนี้ก็เป็นภายหลังเนาะเพราะว่าเวลาเรากระชั้นชิดเนาะวันนี้เรา
อ่า
เลทเวลาไปพอสมควรเนาะ
แขน จะผูกแขนให้เจ้าบ่าวเจ้าสาว
หลังจากนี้ไปก็จะได้
อัน
ประพรมนะไอ
อ้วยออกไปที่ลูกโอ๊ยยังว่าอันนี้แกะไข่ป้อนลูกอยู่ตีแม่
ทำบุญตักบาตรกันก่อน
แกะแต่แม่
ล้างมือหรือยัง
อันว่า มีน้ำนะเดี๋ยวมีน้ำเด้อ
ผู้หญิงเออเออป้อนอย่างนั้น
ใช่ป้อนกินหมดถ้วยเลยกินหมดถ้วยเลย นี่น้ำ
เอาเอา
ยำหมดถ้วย
เอาเอา
กินหมดลูก
นี่ทางนี้ก็ป้อนมา
อากว้างๆอากว้างๆอ่า
Yes.
เอออากว้างๆยัดเข้าไปเลยเออยัดแล้วก็
อ่า
ติดคอด้วย
เคี้ยว พี่ป๋อม อย่าเอาข้าวให้ลูกมากเดี๋ยวลูกจะติดคอแล้วก็เอาน้ำให้เขาด้วย
สวย
ค่ะคุณผู้ชมคะก็เป็นที่มีความสุขกับเพื่อนๆนะคะ ก็มาร่วมงาน อ่ะอวยพรให้คู่บ่าวสาวหน่อย
ค่ะ
อวยพรให้คู่บ่าวสาว
อ๋อเนาะเสร็จยัง
ขอให้ทั้งคู่มีความสุข เอ่ออยู่ด้วยกันยืนยาว
มีตัดเค้กด้วย
ต้องปีใส่ทั้งหน่วยเลย ใส่ทั้งหน่วยเลยว่ะ
มาทานต่อหน้าพระพระก็หิวข้าวด้วย
บ่บ่เค้กอะถ้าไปตัดพุ่นไปตัดถวายพระพุ่น
อ๋อเอาโอเคพร้อมเนาะ
อย่าเพิ่งนะคะ
เสร็จยัง
เค้กนี่เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวมีน้ำหรือยังลูกมีแล้วมีแล้วไปเตรียมไว้ให้แล้วไปย่านลูกไปย่าน
อ่ะอวยพรให้เจ้าสาวหน่อยค่ะอวยพรให้เจ้าสาวหน่อย
ให้เจ้าสาวมีความสุขคู่บ่าวคู่สาวมีความสุขความเจริญ คิดอะไรก็สมความปรารถนาทำมาค้าขึ้น รวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป
แล้วก็ birthday คุณขันทองด้วยอ่ะแม่อวยพร birthday ให้คุณขันทองหน่อยเร็ว
ขันทอง ขอให้สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะจ๊ะ
เสร็จยัง
จ้ะแล้วก็เพื่อน love อ่ะอวยพรให้เขาหน่อยเร็ว อวยพรทั้งคู่เลยทั้ง birthday ทั้งเจ้าสาวเชิญค่ะ ทั้งคู่เลย
ขอให้คู่บ่าวสาว อยู่กันยืนยาว ถือไม้เท้ายอดทอง กระบองเพชรหนักนิดเบาหน่อยให้อภัยกันนะ อยู่นาน
เดี๋ยว
สุขสันต์วันเกิดคุณขันทอง
พอวันเกิดทีหลังเนาะตอนนี้ใส่บาตรกันก่อนเนาะเดี๋ยวเวลาผสมกัน
Happy birthday ขันทอง Happy birthday ขันทองด้วย
จุดเทียนก่อน
นี่คือบรรยากาศแบบนี้นะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจุดสักพักพอใส่บาตรเสร็จพี่จะดึงออก
Happy birthday นะคะแล้วก็สุขสันต์วันวิวาห์นะจ๊ะ
จุดจุดจุดอ่ะจุดก็จุดแล้ว จุดเลยอ่ะจุดจุด
เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวจับแขนเจ้าสาวด้วยค่ะ
ตอนนี้ก็เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ทำพิธีนะคะ จุดเทียนเค้กนะคะ เพื่อจะมอบให้
เค้กแม่พี่ออนเค้กนายกแล้วก็เค้กคุณพี่น้อง
นายกกล่าวเลยให้เจ้าสาวนิดนึงค่ะ อวยพรให้เจ้าสาว
ขอให้คู่บ่าวสาวมีความสุขสดชื่นสมหวังในชีวิตหวังสิ่งใดก็ให้สำเร็จดัง
birthday คุณขันทองด้วย
อ่าก็วันนี้ birthday ขันทองก็ขอให้ขันทองมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ทั้ง อ่าครอบครัวแล้วก็ตัวเอง
ค่ะนี่ก็คำอวยพรจากท่านนายกนะคะ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวเจ้าภาพวันเกิดขึ้นประจำเก้าอี้ อ่ะเจริญพรเดี๋ยวอาตมาต้องต้องเร่งแล้ว ขึ้นประจำเก้าอี้เลยนะครับ
อวยพรอวยพรให้พี่ขันทองกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวหน่อยเร็วจะปิดกล้องแล้วอ่ะ อวยพร
อ้าวทุกท่านได้ประนมมือขึ้นอธิษฐานก่อนใส่บาตร
ก็ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวอ่ามีแต่ความสุขความเจริญ
คณะสงฆ์จะได้เจริญชัยมงคลคาถา สุทินนาง
คิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ
โยมที่ออน
จ้าจ้า
วะกะเมธานัง อาสวะขยาวหัง